Functional drink
เครื่องดื่ม
เป็นพวกเกี่ยวกับสุขภาพปะคะ
อ่า รู้จักไหมฮะ
อืมเป็น
ชื่อแบรนด์
ไม่
ไม่เป็นเหมือนแบบบำรุงพวกแบบพวก บำรุงผิวบำรุงอะไรประมาณนั้นนะว่า
อาจจะยังไม่รู้แล้วถ้าผมพูดเซเป้บิว
อ่าอ่า
แมนซัมรู้จักไหมฮะ
อ่าฮะค่ะ
เคยดื่มไหมครับ
เคยดื่ม
เคยดื่ม
เคยดื่มแมนซัมทำไมทำไมถึงดื่มแมนซัม
เพราะว่าเพราะว่าแฟนดื่มแมนซัมแล้วก็เลยแบบว่าขอแชร์นิดนึง
แล้วรสชาติเป็นยังไงสำหรับที่เราดื่ม
ก็โอเคนะคะ คือมันก็ไม่ได้แบบว่า คือมันก็ไม่ได้แบบว่าฉูดฉาดจนเรากินไม่ได้แบบพอเราอ่านถึงชื่อแบรนด์ก็นึกว่าแบบผู้หญิงแบบว่า เอ้ยเออกินไม่ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็โอเค
Functional drink
Functional drink
ไม่รู้จักค่ะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักแล้วกันครับ
อ่าไม่รู้จัก ถ้าพูดถึงแบรนด์เซเป้บิวตี้ดริงค์แมนซัมรู้จักไหม
รู้จักครับ
รู้จักค่ะ
ปกติเราเคยดื่มกันปะ
เคยดื่ม beauty drink
เคยเคยดื่มแมนซัมครับ
ราคามีผลนะคะ เหมือนแบบว่า คือถ้ามันถูกมันไม่น่ามันไม่น่า work อ่ะอืมเพราะว่าผลไม้ที่ให้วิตามินซีหรือพวกอะไรที่เกี่ยวกับความงามมันแพงหมดเลยในตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าไม่งั้นมันน่าจะเป็นสารสังเคราะห์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่กินกินพวกโปรตีนไม่ก็แบบผลไม้ปั่นสดมากกว่าใช่
เหมือนกันครับผมพอดีเล่นเล่นกีฬาอะไรอย่างงี้ เพราะว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกินพวกน้ำหวานอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะกินเครื่องดื่มพวกโปรตีนเหมือนกันครับ
Functional ไม่ไม่ไม่เคยได้ยินครับ
ไม่เคยได้ยิน ฉะนั้นถ้าพูดถึงแบรนด์เซเป้แมนซัมรู้จักไหม
รู้จักรู้จัก
เคยดื่มไหมครับ
เคยครับ
ทำไมถึงดื่ม
ก็จริงๆ คิดเองว่ามันอาจจะมีประโยชน์มากกว่า ตัวอื่นอาจจะเช่นน้ำอัดลมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าราคามันควรจะเป็นใน range เดียวกันกับเครื่องดื่มทั่วไปนะครับถ้ามันโดดมากๆ เราก็อาจจะไม่ได้ซื้อก็ได้เนาะ
แสดงว่าตอนนี้มองว่ามันแพงกว่าปะ
ไม่นะ ผมว่ามันอยู่ใน range ปกติ
รู้จัก functional drink ไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
งั้นถ้าพูดถึงเซเป้บิวตี้ดริงค์กับแมนซัมพี่รู้จักไหมครับ
รู้จักเปเป้
อ่า
เปเป้บิวตี้ดริงค์
รู้จักรู้จักได้จากไหน
น้องสาวโฆษณาด้วยโฆษณาด้วยแล้วน้องสาวก็ดื่มค่ะ ก็เลยรู้ เคยดื่มพอน้องเอามาบอกมีอะไรคอลลาเจนเราก็บอกอ๋องั้นขอลองบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เคยลอง ราคาก็สูงใช่ใช่ราคาสูง แต่ส่วนผสมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างไงแต่รู้มีคอลลาเจนก็โอเคไงอืมน้อยมากมันก็อยู่แค่แค่มิลลิกรัมใช่ไหม
ไม่รู้จักค่ะ
ถ้าพี่บอกว่าเซเป้แมนซัมรู้จักปะ
รู้จักค่ะ
ปกติเคยดื่มไหม
ดื่มค่ะ ดื่มสีเขียวกับสีชมพู ก็ดูจากข้อมูลข้างขวดอะค่ะ เขามีบอกไว้ในปริมาณในแต่ละอย่างที่ใส่ลงไป ก็น่าจะมีประโยชน์ใส่อยู่ ก็เลยทาน
ราคามีผลไหมครับกับการซื้อ
ก็มีผลนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าดื่มแล้วมันโอเค มันทำให้เรารู้สึกดีเราก็เราก็ซื้อมัน
แล้วมองว่าตอนนี้ราคามันแพงหรือมันถูกอยู่อะคะ
ตอนนี้ไม่แพงนะคะ หนูว่าถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆ ก็ประมาณนั้นเท่าๆกัน
รู้จัก functional drink ไหมครับ เครื่องดื่ม
อืมไม่รู้จักครับ
ถ้าผมพูดชื่อว่าแมนซัมเซเป้พี่รู้จักไหม
แมนซัมเซเป้รู้จักครับ
อ่า พี่พี่เชื่อตามโฆษณาไหมว่าเรากินแล้วจะดูดีขึ้นตาม
ก็ห้าสิบห้าสิบครับเชื่อครึ่งแล้วก็ไม่เชื่อครึ่ง
เรามองจากอะไรครับ ความจำเป็นเรื่องของราคาหรือว่า
อืม ก็วันไหนอยากทานแค่นั้นเอง วันไหนอยากดื่ม
ก็แสดงว่าไม่ไม่ได้มีผลในเรื่องของต่อชีวิตประจำวันมากว่าแบบไม่ต้องดื่มทุกวัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เชื่อว่าดื่มแล้วจะดูดีขึ้น
ใช่ ก็ไม่เชื่อเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะว่าคือถ้าด้วยตัวเองเนี่ยจะเป็นคนชอบกินน้ำเปล่า ครับ ชอบทานน้ำเปล่าไม่ว่าจะทานน้ำอะไรก็แล้วแต่จะน้ำเปล่ายังไงก็น้ำเปล่า
คุณบัณฑิตลงพื้นที่เองเลย
ค่ะ
ใช่
ได้เรียนรู้อะไรบ้างพบอะไรบ้าง
ได้ยินเสียงคุณคุณคนที่ถาม <laughs> ผมจะบอกว่าแปลกมาก
ว่า
ประโยคนึงที่คือไปถามคือผมเริ่มถามก่อนทุกคนว่ารู้จัก
อืม
functional drink ไหม
ก็มันไม่มีอะไรที่ยี่ห้อ functional ผมจะรู้จักได้ยังไงล่ะ
ใช่เพราะว่ามัน
เออ
เออ
เป็นสิ่งที่ถ้าไปถามต่างประเทศเขาอาจจะรู้จัก เพราะว่ามัน
เออเออ
ค่ะ
เป็นทางเลือกถูกไหมฮะ
เออใช่
ไม่มีใครรู้ แต่พอไปพูดชื่อแบรนด์
อืม อืม
ที่พอถามปุ๊บ ทุกคนกลับตอบว่ารู้หมด
อืม
คือรู้ว่าให้อะไรแบรนด์นี้เป็นของ target ไหน แต่ว่าอย่างที่เราฟังเสียงกันเมื่อกี้ก็จะเห็นอยู่อย่างหนึ่งคือ
อืม
มีผู้หญิงดื่มแมนซัม
ใช่ไหมแต่ขณะ
ใช่
ค่ะ
ที่ผู้ชายก็บอกว่ารู้จักเซเป้เขาทาน Beauty Drink เหมือนกัน
ถูก ใช่ แล้วเขาอาจอาจจะไม่ได้ดื่มไขว้กันแต่ว่าอ่ะอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ก็แนะนำไป
เออ
ครับ
ว่าการไปดื่มเครื่องดื่มของผู้ชายอาจจะไม่ได้แปลกแต่ว่าผู้ชายไปดื่มของผู้หญิงเนี่ยอาจจะรู้สึกแปลกๆถ้าสมมติว่าเราถือขวด
อืม
ทีนี้เรื่องของราคามีผลไหมไม่มีผล
อืม
แต่สิ่งที่หลายคนติงก็คือยังคงเป็นเรื่องของฉลากแล้วก็ปริมาณอันเนี้ย
อืม ก็คือไม่เข้าใจ
ใช่คนยังไม่เข้าใจแล้วก็อาจจะยังไม่เชื่อว่าเอ๊ะเราดื่มเข้าไปแล้วจะได้ในเรื่องของคุณค่าตามที่มีการบอกเอาไว้หรือเปล่า
แต่ผมว่าตรงนี้น่าสนใจนะเพราะผมเชื่อว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยเขาอาจจะอยากแค่แค่คนจำว่ามีคอลลาเจน
อืม ครับ
ก็เพียงพอแล้วป่ะคนอาจจะไม่ต้องจำจนถึงขนาดว่ามีสังกะสีมีซิงค์มีอะไรก็ไม่รู้แต่ไป
อ่า
ค่ะ
หมดเลยหรือเปล่าถูกต้อง
เพราะจำไม่หมดแน่ๆถูกไหมฮะ
บางคนบอกว่ามีคอลลาเจนก็โอเคแล้ว
เอาวันนี้ ครับ ใช่ใช่ไหมสำหรับคุณคุณธนวันก็คอลลาเจนก็โอเคนะ
ครับ
คอลลาเจนก็โอเคแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันครับกับหนึ่งในต้องบอกว่าเป็นคู่ชิงของเราละกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็นทางด้านของทางบริษัทเซเป้ในฐานะที่ตอนนี้อันดับสองก็
ค่ะ
อืม
ถือว่าส่วนแบ่งการตลาดเยอะอยู่
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจของเขาเนี่ยอยู่ในประเทศไทย
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ต่างประเทศแต่ว่า Beauty Drink ก็เป็นหนึ่งแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักดีเราจะไปคุยกับคนที่ดูแลเรื่องของการตลาดโดยตรงเลย ซี ซี โอ คุณเมธี Chief Commercial Officer ครับและขออนุญาตหยิบขวด Beauty Drink โฉมใหม่ไปคุยกับพี่เมธีด้วยนะครับพี่เมธีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เมธี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
เมื่อกี้เห็น แฟนๆ Beauty Drink แล้วตรงกลุ่มเป้าหมายที่พี่เมธีวางไว้หรือเปล่าครับ
มีพูดถึงด้วย
ก็ก็ตรงนะครับ
ครับ
อืม
จริงๆแล้วก็ตรงเพราะว่าตลาดนี้เนี่ยยังไงก็แล้วแต่ Beauty Drink ด้วยชื่อของมันเองนะครับก็ยังเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้หญิงอยู่ส่วนใหญ่
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ และเห็นได้ข่าวมาว่าตอนนี้เพิ่ง rebrand ใหม่ด้วย มีการปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะทำกลยุทธ์ทางการตลาดแย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาดนะ
อืม
ครับ
มีการเปลี่ยนยังไงคะ Beauty Drink ในอดีตกับตอนปัจจุบันนี้
ครับผมก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยตั้งแต่สิบปีที่ผ่านมาของ
ครับ
Beauty Drink ที่ launch สู่ตลาดเนี่ยนะครับยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การที่สินค้านี่อยู่ในตลาดมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่าผู้บริโภคเนี่ยคาดหวังอะไรกับตัวสินค้า เรามีการทำวิจัยเพื่อที่จะศึกษาว่าจริงๆแล้ว barrier อะไรที่ทำให้เขาเนี่ยไม่บริโภคสินค้าประเภทนี้นะครับซึ่งเราก็พบว่า สอง ประเด็นหลักๆที่ consumer เนี่ยปัจจุบันนี้อย่างที่อาจารย์เรียนให้ทราบเมื่อเมื่อ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สักครู่นี้นะครับว่า
ครับ
health and wellness เป็นเรื่องที่สำคัญในปัจจุบันนี้แล้วก็เป็นเทรนด์ที่ไม่ว่าจะประเทศไหนในโลกนี้ให้ความสำคัญ
ครับ
ค่อนข้างมาก ซึ่ง barrier สอง สองอันหลักที่ไม่ไม่ทำให้ผู้บริโภคบริโภคเนี่ยก็คืออันที่หนึ่งคือปริมาณน้ำตาล
ครับ
ที่มีอยู่ในสินค้าประเภทนี้
อืม ครับ
นะครับอันที่สองก็คือสิ่งที่เขากังวลก็คือเรื่องของแคลอรี่
ค่ะ
ครับ
เพราะในปัจจุบันนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยก็จะเลือกที่จะบริโภคสินค้า
ครับ
ซึ่งมีประโยชน์กับร่างกายและในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ได้ทำให้ตัวเองเนี่ย อ้วนขึ้น
อ้วนขึ้น
ใช่ไหมฮะหรือมีความกังวลว่าจะทำให้สุขภาพเนี่ยแย่ลง
เอาง่ายว่าหยิบมาแล้วก็ดูก่อนว่าจำนวนแคลอรี่มีมากน้อยขนาดไหน
นะครับ ใช่ใช่
แป๊บหนึ่งแต่คุณเมธีกำลังจะบอกว่าพอคุณเมธีได้ไปศึกษาค้นพบว่าคนพยายามจะกลัวแคลอรี่
ค่ะ
ครับ
คนกลัวน้ำตาลแต่ถ้าเกิดพอพูดถึงเครื่องดื่มประเภทนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับทุกคนต้องนึกถึงน้ำหวานใส่น้ำตาลนะ
นั่นน่ะสิ
ถูกต้องครับ
เออ
ครับ
เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นโจทย์ของเราในการที่ให้ อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็ Business Development เนี่ยไปไปมองกันว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้สินค้าของเราเนี่ยมีปริมาณแคลอรี่ที่ต่ำ
ครับ อืม
นะครับและในขณะเดียวกันก็ไม่ได้มีการเพิ่มน้ำตาลเข้าไปอยู่ในผลิตภัณฑ์นั้นๆ
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะครับเพื่อที่ให้ผู้บริโภคสามารถหยิบเลือกได้โดยที่รู้สึกว่าไม่รู้สึกผิดกับการบริโภคสินค้าเหล่านี้
ค่ะแล้ว
ครับ
นะครับ
เป็นยังไงคะ พอมีการปรับเปลี่ยนแล้ว
ก็
feedback
ครับ
ก็ก็ค่อนข้างดีนะครับ
เปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วในสินค้าอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอันนี้เป็น
ครับ
สอง ตัวทั้งสีชมพูแล้วก็สีเขียวเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ในสีชมพูเองเนี่ยเป็นคอลลาเจน
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็มีวิตามิน A C E รวมไปถึง สารสกัดจาก Snow Mushroom ซึ่งช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นของ
ครับ
เห็ดหิมะ
ผิว ใช่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในในแง่ของการนำเสนอของตัว
เออเออ ครับ
value creation ให้กับ consumer คือมูลค่าที่ consumer จ่ายไปในปัจจุบัน
ครับ
ยี่สิบ บาท เขาได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนั่นคือ benefit
คือไม่ได้แค่คอลลาเจนอย่างเดียวนะ มีอย่างอื่นอีกที่มันเป็นวิตามินเสริมเข้ามา
ใช่ ใช่ครับ และในอดีตเนี่ยคอลลาเจนตัวนี้มันมีแค่พันมิลลิกรัม
ครับ
ค่ะ
แต่เรา double ขึ้นไปให้เป็น สอง เท่าไปเลย
ครับ
อืมเป็นสองพัน
นะครับ
อ๋อ
มิลลิกรัม
ใช่
โอ้โฮ
ค่ะ
นะครับ
แต่เรื่องของแคลอรี่ล่ะครับแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าที่มันมีอยู่เนี่ยที่เขาบอกว่าสี่สิบกิโลแคลเนี่ยถือว่าเยอะถือว่าน้อยเทียบกับคนอื่นมันคือยัง
เอา
ค่ะ
ไงครับ
ง่ายๆครับว่าในในสินค้าโดยทั่วๆไป ถ้าง่ายๆก็คือว่าสินค้าที่เป็น low calorie ก็คือต่ำกว่า สี่สิบ กิโลแคลอรี่เป็นต้นไปนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในสินค้าที่ที่เป็นสินค้าของเราเนี่ยตัวนี้จะต่ำสุดก็คือตัวที่มีไบโอติน
ครับ
ครับ
แล้วก็ตัวอื่นๆไบโอตินเป็นสาร ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงโปรตีนในเส้นผมแล้วก็เล็บ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับเป็นน้ำประเภทแรกที่ใช้ในการเรื่องของการดูแลเส้นผมแล้วก็ดูแลเล็บ
ครับ
มันก็จะเฉพาะมากขึ้นไหมครับ
ที่เราออกมา ใช่ครับมันก็จะช่วยไม่ให้เปราะบางช่วยดูแลเส้นผมแล้วก็ช่วยดูแลเรื่องของ คุณภาพของเล็บที่ที่มีอยู่สุขภาพของเล็บที่เรามีอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้วตัวสุดท้ายตัวนี้เป็นไฟเบอร์ L-Carnitine
ใช่
สารสกัดจากถั่วขาวแคปซิคัมโอ้นี้ตั้งแต่บล็อกไขมันบล็อกแป้งบล็อกทุกอย่าง
อันนี้ต้องบล็อกและ burn block and burn นะครับก็เป็นตัวมีไฟเบอร์มีการ
ฮะ
burn มีการดักจับไขมันทุกอย่างอันเนี้ย
ฮะ
ด้วยด้วยการที่มีไฟเบอร์เข้าไปมันก็เลยมีปริมาณแคลอรี่ที่
ครับ
หกสิบ แคลอรี่
ค่ะ
อ๋อ
นะครับถือว่ามากที่สุดในกลุ่มของเราแล้ว
ครับ
แต่ว่าโดยปกติแล้วในตลาดเนี่ยโดย
ค่ะ
ครับ
ทั่วๆไปก็มีตั้งแต่ ร้อย แคลอรี่ขึ้นไปอยู่แล้ว
แต่ว่าหนึ่งในปัญหาที่เมื่อกี้เราค้นพบก็คือคนจำไม่ได้คนจำได้แต่เนี่ยคอลลาเจนคอลลาเจนเมที
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้
ที่ออกมาหลายสูตรมากเลยผมก็ยิ่งดูยิ่งงง
ก็ถาม มีแต่คอลลาเจน
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันต้องควบคู่ไปกับการให้ความรู้กับ
สิ
ครับ
consumer นะครับ
ครับ
จริงๆแล้วตลาด functional drink เนี่ยต้องบอกว่าที่เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์มา
ใช่ครับ
ครับ
หลายๆ คนอาจจะไม่ทราบ เพราะว่าจริงๆ
อืม
แล้วตลาดนี้เนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่ใหม่
อืม
นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีการ educate consumer พอสมควรเพราะฉะนั้นในในเทรนด์ของมันเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยโดยปกติโดยตัว consumer เองก็จะหาข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าเหล่านี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะครับ เรื่องความสวยความงามคงไม่คงไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าคนไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องความสวยความงามเป็นหลักอยู่แล้วโ
อืม
ครับ
ดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยถ้าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยคงไม่สละในเรื่องของความสวยความงามอยู่แล้ว
ค่ะ
จริงจริงหรือเปล่าจริงหรือ
แต่คงจะไปสละอย่างอื่น
จริงหรือเปล่า
เศรษฐกิจไม่ดีก็สละค่ะ
คือเอาง่ายๆว่ายอมจ่ายเงินเพื่อให้ตัวเองสวยได้
ค่ะ ใช
ใช่ใช่
่
อ่า
ใช่ใช่
ใช่นะครับ
ถูกไหม
ทีนี้คือตัวสินค้าในกลุ่มนี้วิธีการทำการตลาดต้องทำยังไงคะถึงจะมียอดขายที่เติบโตได้
ครับ คือจริงๆต้องมองอย่างนี้นะครับว่าเวลาที่เราดูในเรื่องของตลาดแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนอกเหนือจากที่เราขจัดปัญหาในเรื่องของ barrier ที่เขาไม่ซื้อสินค้า
ครับ
ค่ะ
เราก็จะต้องมาดูว่าในภาพภาพรวมของตลาดเนี่ยเราจะสร้างให้มันเกิดความรับรู้เกี่ยวกับตัวกระแสของสินค้าได้ยังไงสิ่งแรก
ครับ
อืม
ต้องบอกก่อนว่า driver ที่สำคัญ สาม ส่วนสำหรับตลาดประเภทนี้เนี่ย
ครับ
คือ
ประเภทที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ที่เข้าใจตัวผู้บริโภคนะครับ
ที่ได้พูดไปเมื่อกี้ค่ะ
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องของการเข้าถึงตัวผู้บริโภคโดยเอาความเข้าใจของผู้บริโภคเป็นหลักว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร
ครับ
นะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของการมีสินค้าที่อยู่ในร้านค้าให้สะดวกในการที่จะหยิบจับหรือมองเห็นตั้งแต่สินค้าที่เขาที่เขาเข้าไปช็อปสินค้านั้นๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของลูกค้าที่ซื้อน้ำประเภทนี้ดื่มเนี่ยตัดสินใจในร้านค้าทั้งนั้น
โอ้
นะครับไม่ได้ไม่ได้มีการ plan มาก่อนตั้งแต่บ้านว่าวันนี้ฉันจะดื่มนี้ฉันจะเดินขึ้นไปแล้วเปิดประตู
วันนี้ฉันจะต้องเดินไปแล้วก็ไปซื้อนะ
เพราะว่าทุกอย่างมันตัดสินใจตั้งแต่
ครับ
moment ที่เปิดประตู fridge ขึ้นมาว่าฉันอยากจะเลือกอะไร
ค่ะ เพราะว่ามันมีมากเลยนะหลาก
ครับ
มากมายใช่
หลาย
คนก็ไม่ได้คิดตั้งแต่ต้นว่าจะเดินไปซื้อ
ครับ
beauty drink
ถูกต้องครับ
แสดงว่า packaging นี่มันต้องดึงดูดพอควร
ทั้งนั้นเฮ้อ
ถูกต้องอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราต้องมีการปรับในเรื่องของโลโก้
เฮ้อ
ปรับ
อืม
ค่ะ
ในเรื่องของรูปลักษณ์ของตัวผลิตภัณฑ์ ปรับในเรื่องของความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์เมื่อเปรียบเทียบกับตัวสินค้าอื่นๆในตลาด
ครับ อ๋อ
ผมกำลังจะถามถึงการปรับในครั้งนี้ เพราะว่าเรากำลังจะพุ่งเป้าไปที่กลุ่ม target ที่อายุน้อยลงด้วยไหมครับพี่เมธี
จริงๆแล้วต้องบอกงี้นะครับว่าในตลาดของการดูแลผิวหรือการดูแลความสวยความงามเนี่ย
ครับ
ครับ
ในอดีตเนี่ยต้องบอกว่า age range เนี่ยมันอาจจะ อายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ขึ้นไป แต่ปัจจุบันนี้มันลงมาตั้งแต่ สิบแปด ก็เริ่มดูแลตัวเองแล้ว
สิบแปดเหรอฮะ
โอ้โฮ
คือสิบแปดนี่คือซื้อครีมมาใช้เองคอลลาเจนมาโปะเองอย่างนี้เหรอฮะ
จริงๆจริงๆแล้วต้องบอกว่าลองไปดูว่าในตลาดเมืองไทยเนี่ย
ครับ
เด็กๆเนี่ยเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับความสวยความงามกันตั้งแต่ สิบสี่ สิบห้า
ฮะ
ค่ะ
นะครับ
สิบสี่สิบห้าผมยังเล่นกับดินอยู่เลยนะ
ปัจจุบันนี้ต้องดูนะครับ
แสดงว่ายุคใหม่แล้ว
เด็กๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเริ่มดูแลตัวเองเขาเริ่มหาข้อมูลเขาเริ่มเปรียบเทียบ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่า สิบสี่ สิบห้า มันเป็นช่วงที่ฮอร์โมนเปลี่ยนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคนก็เริ่มที่จะมองหาว่าจะต้องดูยังไงให้ตัวเองมี
ครับ
confidence
อืมอืม
ค่ะ
ทำยังไงให้มีความมั่นใจมากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นความสวยความงามเนี่ยมันเริ่มมากับเด็กอายุตั้งแต่แรกเข้าในมหาวิทยาลัยหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้น
แบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนพรีเซนเตอร์
ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าถึงกลุ่มเหล่านี้มากขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นที่มาของการที่เรามองในตลาดในปัจจุบันว่าเรื่องของ
ครับ
Media Touch Point มันก็เปลี่ยนไป
ครับ
ครับ
ค่ะเป็นยังไงคะ
นะครับปัจจุบันนี้
เทรนด์
มันเป็น Multi Screen
อืม
อ่า
ใช่ไหมครับมันไม่ได้อยู่ที่หน้าจอทีวีอย่างเดียวแล้วมันมีเรื่องของมือถือเรื่องแท็บเล็ตเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ครับ หยิบโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตแชทตลอดเวลา
แล้วมันไม่ใช่เป็นกระแส
ทุกอย่างดูในมือถือแบบนั้นแบบนั้น
ใช่ นะครับแล้วมันก็ไม่ได้เป็นกระแสเพียงแค่คนในกรุงเทพ
ครับ
ค่ะ
แต่มันเป็นในทุกๆจังหวัดในเมืองไทยแล้วเพราะว่าปัจจุบันสมาร์ทโฟนก็ลดลงมาเหลือประมาณ
ครับ
สองพัน กว่าบาท
ค่ะ
ใช่ไหมครับมันเข้าถึง
ครับ
ในทุกๆกลุ่มของของผู้บริโภค
แล้วเราทำยังไง
ทำให้การกำหนด
เพราะ
marketing ต้องเปลี่ยนไปด้วยแบบนั้นนะคะ
เปลี่ยนไปครับเพราะว่า proportion ของการ investment ในทั้งทีวี
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ multi screen ก็จำเป็นมากขึ้นดิจิทัลก็เป็นอีกส่วนหนึ่งการการวางแผนในปัจจุบันนี้ด้วยโจทย์ที่มีสองส่วนใช่ไหมครับการหากลุ่มเป้าหมายที่เด็กลงและในขณะเดียวกันก็ไปกับกลุ่มเป้าหมายในลักษณะที่การ communicate ในสื่อดิจิทัลมากขึ้น
ครับ
เราก็มีการ identify ว่าใครเป็น key influencer ของกลุ่มเด็กเหล่านี้
อืม
จริงๆแล้วก็จะพบว่ากลุ่มเด็กเหล่านี้จริงๆก็ไม่ได้มองแค่เฉพาะแค่ดาราแล้ว
ครับ
ปัจจุบันนี้เขาก็จะมีเน็ตไอดอล
อามีเน็ตไอดอล
อ๋
ใช่ไหมครับมี
ใช่อันนี้
อ
กลุ่มคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เข้ามาให้กับเขาเพราะฉะนั้นในพรีเซนเตอร์ที่เราใช้เนี่ยเราก็จะพยายามเลือกเน็ตไอดอลหรือคนที่มี
น่าจะถึง อา ครับ
influence กับคนทั้งสองกลุ่ม
ครับ
คือกลุ่มที่ ยี่สิบห้า ขึ้นไปและก็ในขณะเดียวกันกลุ่มที่ สิบแปด ขึ้นไป
แล้วเป็น
ครับ
ซึ่งเราก็เลือกคุณพิมถาซึ่งเป็นน้องที่มีกระแสค่อนข้างดีแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีเป็น
ยังไงคะ
นี่เขาต้องตรงกลุ่มเป้าหมายของพี่เมธีมากๆเพราะผมไม่รู้จักเลยคนเนี้ย
เน็ตไอดอลที่ upcoming มาก จริงๆพิมถานี้ถือว่าเป็นน้องที่ได้รับการตอบรับจากแฟนเยอะมากมี follower มากกว่า
ครับ
หนึ่งล้านคน
ในใน
โอ้โห
Facebook เหรอคะ
นะครับ ใน Instagram ใน Facebook นะครับแล้วก็เป็นน้องที่เรียนอยู่ที่ญี่ปุ่น
Instagram
ครับ
นะครับแล้วก็จะอัปเดตเกี่ยวกับ
ครับ
ชีวิตของเขาไลฟ์สไตล์ของเขาแต่ละอย่างนะครับซึ่งต้องติดตาม
แล้วก็คือพูดถึงความสวยความงามอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ฮะดูแลตัวเอง
ครับ
ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เขาเขาดูในชีวิตประจำวันของเขา
ฮะ เราได้เราได้ร่วมงานกับพรีเซนเตอร์คนนี้นี่มามาระยะเวลากี่กี่อาทิตย์กี่เดือนแล้วครับ
จริงๆแล้วเรามีการพูดคุยกันแล้วก็ส่งสินค้าให้ลอง บริโภคดูนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วน้องๆน้องก็จะโทรมาบอกอุ้ยพี่นี่มันกินแล้ว Feel good มากเลยตอนเช้านี้เข้าห้องน้ำทันที
อ๋อ
ก็คือถ่ายเป็นปกติอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นน้องก็ได้มีโอกาสได้ลองแล้วก็ได้ได้ได้มีประสบการณ์จริงกับตัวสินค้า
อืม
มีประสบการณ์จริงกับตัวผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นเวลาที่มาถ่ายทอดเรื่องราวของเขามาถ่ายทอดในภาพยนตร์โฆษณา
ครับ
ครับ
ก็จะมีมีมีความเป็นจริงมากขึ้น
อ๋อนอกจากมีการปรับกลยุทธ์ทางการตลาดให้มีการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น
นะครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนี้จะทำยังไงคะเพื่อที่จะชิงส่วนแบ่งทางการตลาดให้ได้มากขึ้น
อืม
ครับ
มีแผนกลยุทธ์ยังไงบ้างคะ
พอได้ข่าวว่าทุ่มรอบนี้ร้อยล้านแล้วนะครับ
<laughs> จริงๆก็ต้องบอกครับอันที่หนึ่งก็คือเรามั่นใจว่าตัวผลิตภัณฑ์เป็น
เออ
new product ที่ค่อนข้างจะได้รับการตอบรับที่ดี
ครับ
ครับ
นะครับเรามีการปรับทุกอย่างให้มันตรงตามโจทย์ของผู้บริโภคมากขึ้นนะครับประเด็นที่สองเนี่ยก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องของการทำความเข้าใจของผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
นะครับว่ายังมีมุมไหนที่เรายังไม่สามารถที่จะให้ความรู้กับเขาได้เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราพบเลยว่าปัญหาก็คือเขายังไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวผลิตภัณฑ์มากน้อยขนาดนั้น
ครับ
ครับ
นะครับเราก็ต้องโฟกัสที่ตรงนั้นก่อน
ครับ
แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือการสร้างประสบการณ์ที่ดีในการที่เข้าไปร้านค้าแล้วเขาเจอสินค้าของเรา
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็การเข้าไป
ครับ
พูดคุยกับคู่ค้าของเราไม่ว่าจะเป็นห้างร้านต่างๆหรือแม้
ครับ
ครับ
กระทั่ง convenience store หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่า
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดสินใจในร้านค้าเพราะ
อ๋อ
ครับ
ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
ครับ รสชาติแหละรสชาติรอบนี้นี่เปลี่ยน
นะครับ
ใช่
รสชาติใหม่ด้วยหรือเปล่า
รสชาติถือว่าดีขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า
ปัญหาของรสชาติเก่าคืออะไรทำไมมันดีขึ้นยังไง
ปัญหาของรสชาติเก่าก็คงจะต้องเป็นเรื่องของน้ำตาลเรื่องของความหวานใช่ไหมครับ
อืมที่บอกว่าจะเอาเอาออกไปครับ
ใช่แต่การนี้แต่อย่างไรก็ตามก็ถ้ารู้ว่าในเรื่องของการ
อืม
balance ของความหวานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่า
ครับ
ถ้ารสชาติไม่อร่อย
อืม
คนก็จะไม่บริโภคถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่ง
ต่อให้มีคุณสมบัติครบ
ต่อให้คุณสมบัติยังไงก็แล้วแต่เช่นผัก <laughs> อะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับคนก็จะเริ่มเขี่ยๆออก
ครับ ใช่ใช่
ใช่
แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่า รสชาติดีเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเราทดสอบมาทั้งในเรื่องของสารให้ความหวานอื่นๆหรือแม้กระทั่งการใช้แค่น้ำผลไม้ประเภทเดียว
ครับ
ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
อันนี้ไม่ได้ใช้แอสปาร์แตมใช่ไหมสารให้ความหวาน
ไม่ใช่แอสปาร์แตมครับอันนี้
เพราะแอสปาร์
อืม
เป็น
แตมมันจะมีรสที่แบบแสบๆตรง
เป็น after taste ใช่ครับ
คออืมใช่
อืม
แต่อันนี้จะไม่มี after taste แน่นอน
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นน้ำความหวานจากน้ำผลไม้ธรรมชาติแล้วก็มีสารให้ความหวานบางส่วน
เพิ่งเปิดตัวที่ ที เฟก ที่ผ่านมางานแสดงสินค้าที่ต้องบอกว่าใหญ่มากๆเลยมีร้านเป็นพันตอนเปิดตัวเป็นยังไงกระแสคนที่มาชิม
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็หลายๆคนทั้งตลาดต่างประเทศแล้วก็ตลาดในประเทศให้ความสนใจกับมันมากอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นก็คือวันก่อนก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ
อืม
เอ็น เอช เค
ครับโอ้เอ็น
ค่ะ
เอช เค ญี่ปุ่นเลยเหรอ
โอ้ใช่ครับเขามาถึงเขาเห็นขวดปุ๊บเขา
อ๋อเป็นยังไงคะ
ฮะ
สนใจเขาก็เลยนักข่าวจากเอ็น
ครับ
เอช เค ก็เลยมาถามว่ามันคืออะไรมี
อืม
ค่ะ
ยังไงแล้วเขาก็ตื่นเต้นกับผลิตภัณฑ์มาก
เพราะเขาคิดว่าเป็นน้ำดอกไม้หรือเปล่าครับ
<laughs> แต่ก็ต้องอธิบายจริงๆแล้วไม่ไม่
ใช่
ดูดูซากุระอะไรอย่างงี้นะคะ
ไม่ จริงๆแล้วไม่ได้แปลกสำหรับเขาเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าที่ตลาดญี่ปุ่นก็มี supplementary มี dietary drink มีอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
อืมกำลังจะบอกว่าบ้านเขาก็น่าจะมีอยู่แล้ว
ครับ
เอ๊ะแล้วแนวโน้มการเติบโตในในบ้านเราถ้าเทียบกับต่างประเทศเป็นยังไงคะ
ครับ จริงๆในตลาดบ้านเราเนี่ยถึงเรื่องของความสวยความงามยังเป็นเรื่องที่เติบโตได้อีก
อืม ครับ
นะครับเพราะว่า ตลาดบ้านเราอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าคนยังให้ความสำคัญกับเรื่องความสวยความงามเรื่องของ
ครับ
ครับ
image เรื่องของ confidence ที่มันจะตามมานะครับเพราะฉะนั้นมันมีทั้ง functional แล้วก็ emotional benefit ควบคู่กันไป
ครับ
อืม
ค่ะ
ห่วงไหมอย่างเช่นชาเขียวเขาแจกรถสเปรย์แจกรถ
<laughs> ใช่กำลังจะบอกว่า
จริงจริงๆต้องบอกว่า driver ของ
โปรโมชั่น
business มันไม่ได้ drive ด้วย promotion อย่างเมื่อกี้ที่ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อสัก
ครับ
ครับ
ครู่นี้มี consumer คนแรกที่บอกว่าถ้าราคาต่ำเกินไป
อ่าเขาก็ไม่
อืม
เขาก็จะ question
เชื่อ
อ๋
กับ
ถูกเขาก็จะถามอันนี้อัน
ปริมาณอาหารที่
อ
นี้คือสิ่งที่เขาถาม
ใช่อันนั้นคือสิ่งที่เราเจอเหมือนกันกับตัว consumer นะครับว่า
เออ ครับ
consumer เองเป็นคนบอกเองว่าจริงๆแล้วถ้าอร่อยถ้าสินค้าให้ประโยชน์กับเขาได้ถ้าสินค้าหยิบจับได้ง่ายเจอได้เห็นชัดนั่นคือสิ่งที่เขาสามารถที่จะตอบโจทย์ของเขาได้แล้ว
โอ้เป้าในไทยเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดว่าเราดู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ที่เป็น market share เรายังไม่ต้องดูเราดูแค่รายละเอียดตรงนี้
ครับ
เราจะขยายฐานลูกค้าในไทยยังไง แล้วก็ เป้าของเซเป้ระดับโลกครับ
คือจริงๆต้องมองว่าถ้าเรามองทั้งบริษัทเนี่ยนะครับเราก็จะเติบโต
ครับ
ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจาก
ครับ
สองพันสามร้อย กว่าล้านเนี่ยเป็นสองพันแปดร้อยล้าน
ครับ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองก็เป็น goal ที่ค่อนข้างจะ challenge สำหรับเราทั้งในตลาดต่างประเทศและตลาดนอกประเทศ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็มองว่ามันมีความเป็นไปได้เพราะเรามองกันว่าถ้าเราต้องเรามี
ครับ
vision นะครับที่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยเราต้องการจะเป็น ห้าพัน ล้าน
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นการ
อ๋อ
double
อีกเท่าตัว
business ของเราอีกเท่าตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรากำลังทำมาถูกทางโดยเอา
ครับ
consumer เป็นศูนย์นะครับ
ค่ะการการ rebrand ในครั้งนี้ทำให้ margin ของเราเปลี่ยนแปลงไปด้วยไหมคะ
ก็จริงๆแล้วไม่ไม่ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการปรับลดในเรื่องของ
ครับ
production มีการเรื่องของ control ส่วนต่างๆให้มันให้มันดีขึ้นนะครับซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วถือว่าเรา
ครับ
manage ได้ดี
อืม
ก็ต้องแข่งกันทุกทางเลย
อืม
ถูกต้องครับ
นะคะนอกจากจะต้องการโปรพรีเซนเตอร์เป็นเน็ตไอดอลแล้วนี่หันมาทางนี้ได้นะ พวกเราสามคนพวกเราสามคนเตรียมพร้อม
<laughs> เพื่อจะเป็นอีกกลุ่ม target ใช่ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
และที่สำคัญคือเดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องไปพักผมขออนุญาตไปลองชิมดูก่อนว่าที่บอกว่ารสชาติเปลี่ยนไปหวานน้อยลงจะเป็นยังไงครับคุณพี่เมธีมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่
นะครับ
ครับนี่นะครับคุณผู้
เมธีขอบคุณครับ
ค่ะ
ชมอ่ะเราไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาต่อช่วงสุดท้ายคู่ชิงคู่แชมป์ครับ
ครับ
การเติบโตของตลาดรองเท้าลำลองในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาลดลงอย่างเห็นได้ชัด จากเฉลี่ยโต สิบเปอร์เซ็นต์ในทุกๆ ปี เหลือเพียง สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น โดยตลาดนี้เน้นการแข่งขันด้านราคาเป็นหลัก